ผมเป็นไงครับผม auto ไปสิบรอบเข้ามาดิเข้ามาดิเอาหุ่นต่อเยนโดโชว์เข้าไปดิโอ้โหยังไงต่อครับผมโอ้โหแจกันต่อแล้วต่อด้วยโล่หรือเปล่าโอ้โหดอกนี้รู้เรื่องเออเข้าเครื่องเลยครับผมแล้วยังไงต่อโล่อีกครับผมโอ้โหยี่สิบ free spin ครับดอกนี้รู้เรื่อง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อสร้างความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เด็กน้อยที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่งานแต่ของ ยูฟ่า จี ทู เอ็น นะครับเพิ่ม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 โอเคครับผมวันนี้ก็จะพาเล่นเกมโรมาโจ๊กเกอร์กันนะครับผมมาดูกันว่าวันนี้ผมจะทำเงินได้เท่าไหร่ผมจะทำกำไรได้เท่าไหร่เนาะวันนี้จะทำสักเท่าไหร่นะมาวันนี้เราเรื่องกันดูกันเลยนะครับมา โอ้โหอันดับแรกแล้วผมมาเริ่มต้นที่ bet เจ็ดสิบห้านะ มาดูกันเลยจะเป็นยังไงโอ้โหดอกแรกเข้ามาที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมโอเคครับผมเกมที่ผมเล่นนะอยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์นะครับผม เล่นผ่านหน้าเว็บไซต์ของ ยูฟ่า จี ทู เอ็น เนาะก็เดี๋ยวได้ปักหมุดไว้ให้ด้านล่างนะเนาะอยากเล่นที่เดียวกันก็สามารถเข้าเล่นด้วยกันได้เลยนะ มันแน่นอนผมเล่นดีแตกดีแตกทุกวันแตกหนักแตกจักแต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 กโป๊ะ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 ตึงตึงโอ้ มาครับผมดูดอกนี้จะเป็นยังไงนะโอ้ยมาแล้วจ้าดอกนี้ยังไงต่อโอ้โหมาอีกสองร้อยหือยังไงล่ะครับผมรู้เรื่องเลยเข้าเครื่องเข้าเครื่องอือหือ มาดิครับมา โอ้ มาดิครับผมต่อเนื่องมาดิครับผม ไงต่อโอ้โหมาอีกห้าสิบอ๋อนึกว่าจะเข้าต่อนะตอนนี้ เข้าดีเข้าดีถือว่าเข้าดีมากๆนะเว็บนี้เข้าดีมากๆโอ้โหนี่ไงล่ะครับผมโอ้โหเรียงเป็นถาดต่อด้วยเออหือแจกันสามสวยงามอือหือต่อด้วยอะไรอ่าไม่มีตัวเล่นนะผมตัวเล่นเล่นยากค่ะเล่นตัวเล่นยากครับผมตอนนี้เราปรับไปที่ นี่ไงล่ะโอ้ย แหมแจกันเอ้ยไม่ใช่โอ้โหเอ้ยมงกุฎเมื่อกี้ลงมาแล้วแม่งเข้าเครื่องแน่เออรู้เรื่องอ่ะ ดูกันต่อแล้วผมดูกันต่อเลยนะ ฝากถอนรวดเร็วทันใจ บริการตลอดยี่สิบห้าชั่วโมง โอ้ต้องบอกเลยครับผมว่าเว็บนี้สุดยอดจริงๆนะ โอ้โหเป็นไงล่ะ เข้าดีสุดๆแล้วครับผมดูเอาเองดูดูเอาเองครับผมเปอร์เซ็นต์การเข้านี้ดีมากๆนะครับผมบริการฝากถอน เอ่อไม่มีขั้นต่ำนะครับผมแล้วก็ฝากถอนผ่านระบบ True Money Wallet ได้ด้วยเนาะ พร้อมทำรองรับระบบธนาคารทุกสาขานะผมฝากถอนไม่มีเงื่อนไขไม่ติดเธออะไรทั้งสิ้นนะ ฝากร้อยก็ได้ร้อยฝากฝากจะว่าจะฝากร้อยหนึ่งจะถอน ถอนแปดสิบอย่างเงี้ยก็ได้นะไม่ต้องไม่จำเป็นว่าจะต้องทำยอดถอนให้มากกว่ายอดฝาก ไม่จำเป็นนะซึ่งผมชอบเป็นการส่วนตัวเลยที่นี่ ข้องใจอะไรถามอะไรก็สอบถามแอดมินได้ตลอดเลย เข้าเกมไม่ได้โอนเงินไม่ได้ฝากเงินไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยนะ ถามแอดมินได้ตลอดเลยแอดมินรอตอบอยู่ตลอดยี่สิบสี่เลยดีมากบริการดีมากครับผมเกมก็ดีครับผมแต่ตอนนี้กูเริ่มลงแล้วเฮ้ยอะไรครับเนี่ย สาดไปเลยร้อยห้าสิบมานี่ไงล่ะครับมาดิครับมือหือ มาดิครับผมตอนนี้ครับผมเป็นไงล่ะครับผม auto ไปสิบรอบเข้ามาดิเข้ามาดิองุ่นต่อเยดโดโชว์เข้าไปดิโอ้โหยังไงต่อครับผมโอ้โหแจกกันต่อแล้วต่อด้วยโล่หรือเปล่าโอ้โหดอกนี้รู้เรื่องเออเข้าเครื่องเลยครับผมแล้วยังไงต่อโอ้โหโล่อีกครับผมโอ้โหยี่สิบ free spin ครับดอกนี้รู้เรื่องเลยผมเข้าเครื่องโอ้โหพระรามเจ๊กเป็กโอเอ็กอะฮะโอ้โหแม่งสุดยอดครับผมเข้าเครื่องดอกนี้หือรู้เรื่องขนมเบื้องขนมปังอ้อห่อมาอีกแล้วจ้า โอ้ยเข้าต่อเนื่องเลยผมโห bet ร้อยห้าสิบตอนนี้โอ้ทุนร้อยนะครับผมทุนร้อยเออเหอะรู้เรื่องอะครับผมบอกว่าเลยดอกเนี่ยรู้เรื่องอะครับผมเล่นให้แม่งเจ๋งไปเลยนะครับผมไอ้ไงล่ะครับมาต่อเนื่องครับอือหือต้องบอกเลยครับว่าทีเด็ดจริงๆครับผมทีเด็ดจริงๆมาดิครับผมมาดิอือหือไงต่อโอ้โหเหมือนกับสิงโตจะมาแต่สิงโตไม่มาครับผมเหลืออีกที่สิบสามรอบนะอือหืออือหืออาหาอ้อหออือชะโอ้โห มาเก้าร้อยครับผมดอกนี้โร่โอ้โหเข้าไปที่สามพันห้าสิบแล้วครับผมโคตรคุ้มเลยครับผมโอ้โหกำไรเท่าไหร่ครับเนี่ยยังไงยังไง โอ้โห ชื่นใจจังเลยอ่ะมีตังค์ใช้แล้วอ่ะแป๊บเดียวเองอ่ะโอ้โหเพียงเวลาแค่กี่นาทีเองสี่นาทีเองอ่ะโอ้โห ต้องบอกเลยครับผมว่าสุดๆนะครับผมเว็บเนี่ยสุดๆนะครับโอ้โหเหลือการหมุนอีกเก้ารอบนะครับหมุนไปเลย ไหนๆก็ปรับ auto มาแล้วนะไหนๆก็ปรับ auto มาแล้วเนี่ยก็ยังเข้าอยู่นะก็ยังเข้าอยู่นะครับโอ้โหเอาหุ่นต่อเฮ้ยเข้า free spin อีกหรือเปล่าเอาสาระโอ้โหถ้าเกิดเข้าอีกนะแม่งโคตรหล่อเลยครับผม อู้ มาดิครับผมวายลงมาต่อดอกนี้แต่ไม่มีตัวเชื่อมโอ้โหดอกนี้ไฟออฟคาร์เบอร์โอ้โห สุดยอดเลยครับผมโอ้ใครชอบคลิปผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเนาะโอ้โหดอกนี้เออหือมาอีกเก้าร้อยครับผมแตกไป ห้าพัน ครับผมดอกนี้โอ้โหรู้เรื่องครับผมเวลาที่ผมเล่นนะครับผม สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาเนาะต้องบอกว่าเข้าดีมากๆครับผมค่ายโจ๊กเกอร์นะครับผมทางเว็บนี้เว็บเดียวนะผมยูฟ่า จี ทู เอ็น นะผม add เข้าไปเลยครับผมปักหมุดไว้ด้านล่างเนาะบริการฝากถอนไม่มีขั้นต่ำเนาะห้าบาทสิบบาทก็ฝากได้นะครับผม โอ้โหยังไงอ่ะโอ้โหรู้เรื่องครับผมหือเหลืออีกสองรอบเออ เออโอ้โหโอเคครับผมก็ขอพอไว้เพียงเท่านี้เนาะถ้าชอบแค่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยเนาะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ